สวัสดีครับ ผมจิรศักดิ์ สินสุพรรณ ชาติชาย สิงหเดช อาริยา เอื้อกาศ ขออนุญาตนำเสนอ นวัตกรรมการผลิตหมากฝรั่งจากใบกระท่อมครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคนในวัยทำงาน ต้องการผ่อนคลาย ลดความเครียด หรือมีอาการปวดรุนแรง ต่างคนต่างหยิบใบกระท่อมขึ้นมาเคี้ยว คงเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นัก ในบรรยากาศของคนหนุ่มคนสาว แต่ผมมีทางออกครับ ข้อมูลทางการแพทย์พบว่าใบกระท่อมมีสรรพคุณทางยาที่หลากหลาย มีการนำใบกระท่อมมาเคี้ยวระหว่างการทำงานในแต่ละวัน ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายของคนเราได้ เพราะร่างกายไม่สามารถย่อยหรือทำลายกากใยของใบกระท่อมได้ ปัจจุบันได้มีการปลดล็อกกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติด โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2564 คณะทำงานได้เห็นโอกาสที่จะเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ทดแทนการบริโภคใบกระท่อมสด และช่วยป้องกันอันตรายจากกากใยลงกระเพาะอาหาร จึงสนใจที่จะสร้างนวัตกรรมอาหารที่ประกอบด้วยส่วนประกอบของใบกระท่อมมาสร้างเป็นสินค้า โดยการเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคจากการบริโภคใบกระท่อมสด เปลี่ยนเป็นการบริโภคหมากฝรั่งในรูปแบบของแบบแผ่น โดยให้ความทันสมัย โดยการสกัดสารไมทราไจนีน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสารแอลคาลอยด์เป็นสารที่ช่วยระงับอาการปวด ดังนั้นหากเราสามารถสกัดสารนี้ได้ เราจะได้สารสกัดเข้มข้นเพื่อใช้เป็นสารตั้งต้นในการพัฒนาหมากฝรั่งใบกระท่อมต่อไปครับ วิธีการสกัด เตรียมใบกระท่อม สกัดด้วยเอทานอล 95% กรองเอากากใยของใบกระท่อมออก แยกสารละลายด้วยความร้อน นำไปผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้สารเข้มข้น และเก็บไว้ใช้ในงานต่อไปครับ การทำหมากฝรั่งใบกระท่อม เริ่มต้นจากการละลายกัมเบสเป็นของเหลว ผสมสารสกัดจากใบกระท่อมที่เราสกัดได้ แต่งสี กลิ่น และรส นำไปขึ้นรูปตามที่ต้องการครับ ด้านนวัตกรรม รูปแบบของผลิตภัณฑ์ เป็นสารสกัดไมทราไจนีนจากใบกระท่อม วิธีการบริโภค ได้แปรรูปเป็นหมากฝรั่งชนิดแผ่นแทนการบริโภคใบกระท่อมสด ความทันสมัย หมากฝรั่งใบกระท่อมสามารถพกพาง่าย หยิบมาบริโภคสะดวกและเป็นที่ยอมรับ ประโยชน์ที่ได้รับจากสารสกัดใบกระท่อม สารสกัดช่วยลดความเครียด แก้ปัญหาอาการปวดรุนแรง เพิ่มความกระปรี้กระเปร่า แก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรม และไม่มีกากใยที่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหาร เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการนำใบสดเข้าสู่กระบวนการแปรรูปอย่างถูกต้อง และเป็นระบบมีมาตรฐาน สามารถขอการรับรองอย.ได้ครับ มูลค่าตลาดของหมากฝรั่งในปี 2563 มีมูลค่าประมาณ 5,000 ล้านบาท คาดการณ์ว่าเมื่อเราทำการตลาดหมากฝรั่งใบกระท่อมในปีที่ 1 จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเท่ากับ 0.2% หรือคิดเป็น 9 ล้านบาท และในปีที่ 5 ส่วนแบ่งทางการตลาดเท่ากับ 5% หรือเท่ากับ 250 ล้านบาท เพราะผลิตภัณฑ์หมากฝรั่งใบกระท่อมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีสรรพคุณทางยา ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่ายังไม่มีผลิตภัณฑ์หมากฝรั่งยี่ห้อใดผลิตออกมาจำหน่าย เพราะทุกยี่ห้อในตลาดต่างมุ่งเน้นในเรื่องของ low sugar หรือปราศจากน้ำตาลที่ไม่ทำให้ฟันผุนั่นเอง ในส่วนของคุณค่าที่นำเสนอให้กับลูกค้า หมากฝรั่งใบกระท่อมได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้พกพาได้สะดวก ราคาที่จับต้องง่าย หาซื้อได้ง่าย ลดอาการปวดเมื่อย ลดความเครียด แก้ปัญหาอาการปวดรุนแรง เพิ่มความกระปรี้กระเปร่า แก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรม และสร้างอาชีพให้กับเกษตรกร เมื่อเราได้หมากฝรั่งที่มีส่วนผสมของใบกระท่อม กลุ่มคนวัยทำงานก็จะมีความสะดวกในการพกพา ทำให้ดูดี ปลอดภัย ผ่อนคลาย แก้อาการปวดรุนแรง ลดความเครียด คลายความกังวล เกษตรกร ผลผลิตจากใบกระท่อมทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างอาชีพ Impact ที่จะเกิดขึ้นครับ ลดการนำเข้ายา สุขภาพของคนไทยก็จะดีขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานในที่ทำงานก็จะดูดีขึ้น ขอบคุณครับ